นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูก็จะมาสอนวิชาโภชนาการอาหารและยานะคะสำหรับความรู้ที่ครูจะมาสอนนักเรียนวันนี้ก็คือนมนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังให้ดีนะคะนักเรียน นม องค์ประกอบของนม นมมีส่วนประกอบหลักคือ น้ำ ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังมีสารอาหารสำคัญอื่นๆ ครบถ้วน ได้แก่ โปรตีน เคซีน แอลบูมิน คาร์โบไฮเดรต น้ำตาล แลคโตส และไขมัน ที่เรียกว่ามันเนย นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามิน บี สอง บี สิบสอง และวิตามินดี ซึ่งช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ประเภทของนมที่ควรรู้ นมที่เราเห็นตามท้องตลาดมีการแปรรูปเพื่อยืดอายุการเก็บรักษา และปรับคุณค่าทางโภชนาการให้เหมาะสมกับแต่ละคน ดังนี้ ดอกจัน นมพาสเจอไร
Pasteurized milk.
เป็นนมที่ผ่านความร้อนต่ำเพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์บางชนิดทำให้ยังคงรสชาติใกล้เคียงกับนมสดมากที่สุด แต่เก็บได้ในตู้เย็นเพียงไม่กี่วัน ดอกจัน นม ยู เอช ที
U H T milk.
เป็นนมที่ผ่านความร้อนสูงมากในเวลาอันสั้นเพื่อฆ่าเชื้อทั้งหมด สามารถเก็บไว้ได้นานโดยไม่ต้องแช่เย็น ดอกจัน นมพร่องมันเนย
Low-fat milk.
นมที่ผ่านการสกัดไขมันออกบางส่วนทำให้มีปริมาณไขมัน และแคลอรี่ต่ำลง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือผู้สูงอายุที่มีไขมันในเลือดสูง ดอกจัน นมขาดมันเนย
Non-fat milk, skim milk.
นมที่สกัดไขมันออกเกือบทั้งหมด ทำให้มีแคลอรี่ต่ำมาก ข้อควรรู้ และข้อควรระวัง ดอกจัน การแพ้แลคโตส
Lactose intolerance.
บางคนมีอาการท้องเสีย ท้องอืด หรือปวดท้องหลังดื่มนม เพราะร่างกายไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสได้ อาจลองเปลี่ยนไปดื่มนมที่ปราศจากแลคโตส หรือนมจากพืชแทน ดอกจัน นมไม่ได้มีแค่จากสัตว์ นอกจากนมวัวแล้ว ยังมีนมจากสัตว์อื่นๆ เช่น นมแพะ ย่อยง่ายกว่า และนมจากพืช เช่น นมถั่วเหลือง นมอัลมอนด์ นมข้าวโพด ซึ่งแต่ละชนิดก็มีสารอาหาร และรสชาติที่แตกต่างกันออกไปครับ สำหรับนมประเภทต่อไปที่ครูจะบอกก็คือนมโฟโมนั่นเองค่ะ คาดว่านักเรียนคงจะกินมาแล้วใช่ไหมคะ แต่นมโฟโมก็มีเกร็ดความรู้ที่น่าสำคัญเหมือนกันนะคะนักเรียน ถ้าพร้อมเรียนกันแล้วมาฟังกันได้ต่อเลยค่ะ นมโฟโมประวัติและความเป็นมา ดอกจัน จุดเริ่มต้น โฟโมก่อตั้งขึ้นในประเทศไทยตั้งแต่ปี พศสองสี่เก้าเก้า โดยเริ่มแรกจากการผลิตและจำหน่ายไอศกรีม และนมคืนรูป นมที่ทำจากนมผงแล้วนำมาผสมน้ำที่โรงงานในเขตหลักสี่ ดอกจัน จากผู้ผลิตไอศกรีมสู่ผู้ผลิตนม ในปี พศสองห้าสามห้า โฟโมได้ขายธุรกิจไอศกรีมให้กับบริษัทวอลและหันมาเน้นธุรกิจผลิตภัณฑ์นมอย่างเต็มตัว ดอกจัน การปรับตัวครั้งสำคัญ ในปี พศสองห้าหกห้า โฟโมได้ประกาศยุติการผลิตและจัดจำหน่ายนมพาสเจอไรส์ในประเทศไทย หลังจากที่ทำมานานกว่า หกสิบห้า ปี โดยให้เหตุผลเรื่องการขาดทุน และหันมาเน้นผลิตภัณฑ์นม
U H T.
นมกล่องที่เก็บได้นาน แทน ข้อมูลที่น่าสนใจ ดอกจัน แหล่งที่มาของนม โฟโมดเป็นหนึ่งในผู้รับซื้อน้ำนมดิบรายใหญ่จากสหกรณ์โคนมในประเทศไทย และมีการนำความรู้ด้านการเลี้ยงโคนมจากประเทศเนเธอร์แลนด์มาพัฒนาให้กับเกษตรกรไทย เพื่อให้ได้น้ำนมที่มีคุณภาพ ดอกจัน ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ นอกจากนมโคแท้ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโฟโมยังมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เช่น นมโฟโมโอเมก้าสำหรับเด็ก โฟโมมัลติเกรน รวมถึงผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ประกอบการอย่างครีมเทียมข้นหวาน และนมข้นจืดภายใต้แบรนด์นกเหยี่ยว ฟอลคอนด้วย ดอกจัน ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับส่วนประกอบ บางคนอาจเข้าใจว่านมโฟโมเป็นนมผสมนมผงทั้งหมด แต่จริงๆ แล้วผลิตภัณฑ์โฟโมมีหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่นมโคแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงนมที่ใช้กระบวนการคืนรูป ผสมนมผง เพื่อให้ได้สารอาหารตามที่ต้องการ ซึ่งนมผงเองก็ทำมาจากนมโคสดที่ผ่านกระบวนการทำแห้ง จึงยังคงคุณค่าทางอาหารไว้ได้สำหรับนมยังไม่หมดแค่นี้นะคะนักเรียน ยังมีอีกหลายยี่ห้อเลยที่ครูยังไม่ได้บอกนักเรียนนะคะ แต่ว้าเสียดายจังเลยดันหมดคาบซะก่อน เฮ้อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคาบหน้าครูจะมาบอกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับนมยี่ห้อต่างๆอีกนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู